โตโยต้า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมโทน วันนี้ผมจะไปส่งอีน้องขึ้นรถกลับบ้านครับผมทุกคน เดี๋ยวรอรถก่อนแป๊บนึงครับผมทุกคน พอดีน้องต้องกลับบ้านครับผมทุกคน
อันนี้ปะ
น่าจะใช่อ้าวรถมารับแล้ว ใช่ไหม
ใช่
โอเค
อันนี้แหละ
ดูรถดีๆก่อน ไปเลย ไปขึ้นฝั่งโน้น เออขึ้นเลย
ไปจอด
ไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ
เอากระเป๋าใหญ่
กระเป๋าใหญ่อะขึ้นมา
ไม่สนิท
ปิดให้สนิทก่อนที่รัก ดึงแรง โอเค เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับผมทุกคน ผมขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ถ่ายรูปรถ ถ่ายรูปรถวิ่ง ขอบคุณครับ ครับ
ฮัลโหล
ทุกคนครับคือว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อครับผมทวน นี่ทุกคนดู
ต้องเดินเข้าไปข้างใน
สถานีใหม่ที่สร้างเสร็จแล้วแต่ผมยังไม่เคยนั่งเลยครับผมทุกคนแต่อีน้องนั่งมา2 ครั้งแล้ว อีน้องกลับบ้านกับพ่อไปรอบนึงแล้วครับผมทุกคน
เราเป็นอย่างนั้น เข้าทางไหนวะ ขึ้นหลัง นี่ไงมันต้องเข้ากระจกเลยทางเข้า
ก็เข้าไปตรงถนน
นี่ไงก็เลยลง
ใช่
เออโอเค
นี่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วคน
โอ้เรามาจอดผิดประตูอ่ะเธอบอกให้เขาจอดเร็วเกิน
ใช่ ไม่เป็นไร
โน่นเขาเข้าประตูสี่
อีน้องต้องกลับบ้านพอดีแม่ไม่ค่อยสบายครับผมทุกคน
ไปหาแม่
ใช่น้องไปหาแม่ ต้องกลับบ้าน แม่จะได้สดชื่นแม่จะได้มีแรง ใช่ไหมที่รัก
ใช่ เนี่ยเขาเข้าประตูนี้ <laughs> โอ้โหเดินไกลเลย
มีน้อย
ตุ๊กแกใครมีน้อยใคร
มีน้อยใคร โอ้ หน้ากล้องมันเหิน
เราต้องไปทาง ไหนวะเนี่ย
นี่ทุกคนดูด้านใน
ขบวน141เร็วขบวนราชธานีขบวน5 ทุ่ม โซนบี
โซนดี
โซนบี ไปขบวน เราจองตั๋วมาแล้วเราต้องไปจอง
ใช่ เพราะว่าอีน้องได้ทำการจองตั๋วในมือถือมาแล้วผมทุกคน มันก็เลยสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ
อ๋อนี่ไงโซนบีสายอีสาน
ใช่ ผมยังไม่เคยขึ้นเลย มาแค่ตอนนั้นมารอบนั้นก็มารับอีน้องอีน้องขึ้นบ่อย
โปรดทราบ
สองครั้งแล้ว
นี่คือประกาศครั้งสุดท้ายของขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาเลขที่
เท่าไหร่
23 ปลายทางอุบลราชธานีโปรดเปลี่ยนขบวนรถที่ทางขึ้นรถไฟ
หันหลัง นี่ไงโครงการรถไฟสีแดง
B ชานชาลาหมายเลข 2 ชานชาลาหมายเลข 2 ด่วนขอบคุณครับ
จะวิ่งกลับ
Attention please.
นะ
This is the final call for the special
จะวิ่ง ไป
อืม
express train Isan Watana number 23 to Ubon Ratchathani. Please board the train at the usher gate B,
โอ้พัดลม
โอ้โห
ทุ่มกำลังจะออกด้วย
platform number 2. Platform number 2 immediately.
ไม่หนาว
Thank you.
จริง
หนาวมาก
ทุกคนแบบว่าเย็นมากทุกคนแบบว่าพัดลมระบายอากาศ เอออะไรเย็นมากด้านใน
อันนี้โซน E สวัสดี เยี่ยวไหม เยี่ยวไหมเยี่ยว
ได้ที่รักตัวเยี่ยม
น่ะ
ยังเดี๋ยวฉันตอนฉันกลับเดี๋ยวเขาไปเยี่ยม
แต่ปวดนิดนึงโอ้โหอีกนานเลย
โซนน้ำ นี่
อันนี้โซน
มีข้าวหมูกรอบหมูแดง
วันนั้น
นี่ทุกคนเขาก็จะนั่งรอตรงโน้น เธอโซนอะไรนะ
เนี่ย โซน B
B
ทำไมวันนั้นมันไป
นี่ไง
E
สายเหนืออีสานสายอีสาน
พ่อก็มาขึ้น
ฮะ
ก็แกเดินไม่ไหวไงมันไกล
ใช่
ต้องเดิน
อีน้องบอกว่าตอนนั้น อีน้องพาพ่อมาแล้วก็ไปส่งพ่อกลับบ้านก็ต้องนั่งรถไฟไปเพราะว่าพ่อ
มันเดิน
อายุมาก
มา
แกเดินไม่ค่อยสะดวกพ่อ
เนี่ยมันต้องเดินมาแบบนี้
เขาก็มีรถเข็นให้
ไม่ใช่ต้องเดินมาขึ้นตรงนี้จะเดินรถไฟ นั่น
ก็ตอนนั้นเธอบอกเขามีรถเข็นให้พ่อด้วย
ไม่รู้ว่าตรงนี้ มี
นี่อุบลราชธานี
ไม่มี รอบ5 ทุ่มรอบ3 ทุ่มมันจะออก เอารอบ5 ทุ่มจะมาเร็วกว่านี้
อืม
ไปหาเยี่ยวก่อน
ไป
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน เนี่ยเธอออกตรงนี้ได้เลย
ได้
พาฉันออกไกลมากเนี่ยเราอยู่ประตู5นั่น
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนครับผมทุกคน
มาลงประตูเนี่ย
ใช่
เธอต้องถ้าเธอมารับฉันเธอต้องมาประตู5
ทางออก
ใช่วันนั้นเธอไปประตู1ฉันเดินหาเธอว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ
ใช่
วันนั้นเธอไปรับฉันประตูไหน
ไม่เธอลงมาตรงนั้นพอดีเลย
เออ
ใช่ไหม เดี๋ยวน้องจะนั่งรอรถครับผมทุกคนเพราะรถอีน้องขึ้นตั้ง5 ทุ่ม เรา
ที่นั่งหรือเปล่า
เรากลัวไม่ทันเราต้องมาสำรองก่อนสำรองเวลาไว้ตั้ง2 ชั่วโมง
ที่นั่งก็ไม่มี
โอ้คนดูคนเยอะเหมือนกันนะนี่
เยอะนู่นตรงนู้นเธอสองทุ่ม
นั่งข้างหลังไหมโซนข้างหลัง เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนทุกคน โอ้ คนดูมีร้านขายของเยอะมากเลยด้านใน
อืม
โซนข้างใน ไม่เป็นไรที่นี่เหรอ
มีลูกโป่งเนาะ
มีรายที่นั่งแล้วผมทุน เอาวางกอง
ใหญ่มาก
ดูของเบลเลอร์เลย น้องเอาของมาเยอะ
อืม
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ทุกคนเขาก็กำลัง ที่มีช่วงเวลาที่2 ทุ่มเขาก็จะมากันพอดีนะครับตอนนี้2 ทุ่ม
เขาต้องมาก่อนมันต้องรอ
เออ มารอเนี่ยเขาที่กำลังขึ้นนี่ก็
รอบ 3
โซนเวลารอบ2 ทุ่มครับผมทุกคน
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
17
ของเรา5 ทุ่ม รอ รอก่อนผมทุกคนผมก็จะมาส่งอีน้อง ไม่ได้ไปกับไอ้น้องด้วยนะครับผมทุกคน รอก่อนครับผม อยู่ฝั่งเขาอ่ะ เผื่อ FC ทุกคนยังไม่เคยมาที่สถานีใหญ่ครับผมทุกคน ผมก็ยังไม่เคยขึ้นไปดูข้างบนนะเพราะว่าเขาไม่
มันขึ้นไม่ได้
ให้ขึ้นไปดูข้างบน
ขึ้นไม่ได้ใช่มันให้แต่คนที่
อ๋อ
โปรดทราบ
ค่ะ ขึ้นไป
ขณะนี้ขบวนรถเร็วระหว่างประเทศเลขที่
ขั้นตอนแรกถ้าเราขึ้นตรงบันไดตรงนี้ไปปุ๊บ
33 ปลายทางเวียงจันทน์คำสวา
ขึ้นข้างบนปุ๊บ
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข
อ่า
ไม่มันต้อง
เอาอ่ะ
2ผู้โดยสารสามารถ
มาสแกนตั๋วตรงนี้
อ่า
ประตูอัตโนมัติเพื่อ
ก่อนสแกนตั๋วข้างหน้า
อันนี้คือว่าเราต้องยืนสแกนตั๋วในมือถือหรือว่าตั๋วที่เราซื้อ
รถได้ที่ทางขึ้นรถไฟ ชานชาลาหมายเลข 2
ใช่ถ้าใครซื้อมาก็
อ่า
โปรดเตรียมตัวโดยสารที่มี
สแกนในบัตร
โอเค
QR code สแกนที่เครื่องหมายว่าประตู
สแกนตั๋วเสร็จปุ๊บก็ ขึ้น
ขอบคุณครับ
ใช่มีขึ้นลิฟต์ขึ้นบันได เลื่อนขึ้นไป
Attention please.
เอา
นู่นรถไฟ
ขึ้นไปนู่น
The International Rapid
อยู่นู่น
แล้วก็
มันไม่ใช่ขึ้นทางนี้นะเดี๋ยวมันขึ้นนู่น
Train number 133 to Vientiane Khamsawan
อ๋อฝั่งนู้นแต่ทางก็คล้ายๆกัน
is ready for boarding at
ใช่
แล้ว
platform number 2.
คนแก่คนท้อง คนมีอายุก็
Passengers can board the train at departure gate
จะขึ้นอีกทาง หนึ่ง
มันมีทางพิเศษ
B, platform number 2.
อ๋อ มีทางพิเศษ
ใช่อยู่
Please tap the QR code ticket at the automatic gate to board.
ข้างๆมันมีแบบ สำหรับ ผู้สูงอายุแล้วก็คนท้อง
Thank you.
ใช่ <laughs> ผมก็ไม่
เนี่ยเออพวกพระภิกษุสงฆ์
อ๋อ
ก็เข้าได้หมด
ใช่
เป็นทางพิเศษคือเขาไม่ต้องมายืนรอ
คือว่าเขางดขึ้นไปรอข้างบน
ใช่เขาไม่ให้รอข้างบน
เขาไม่ให้รอข้างบนครับผม
ข้างบนมีไว้แค่ขึ้นรถไฟเลย
คือว่าเราขึ้นตรงนี้ปุ๊บเดินขึ้นไปปุ๊บขึ้นรถไฟเลย
ใช่ รถไฟจอดรอ
อ๋อ รถไฟจอดคือว่าเดินขึ้นรถไฟเข้ารถไฟเลย
ใช่รถไฟจะอยู่นี่ไงอันนี้ขบวนที่113ไปเวียงจันทน์ อันนี้คือคนไปเวียงจันทน์
อ๋อ
นี่ไงรถออก 3 ทุ่ม
ใช่
25
อ้าวแล้วที่เธอบอกฉันว่า
ต้องมาก่อนเวลา
เขามาให้ไปรอข้างบนให้รอเช็คตรงนี้แล้วมันก็ไปเดินขึ้นไปแล้วก็ขึ้นรถไฟเลย
ใช่ นี่ไง รอก็มานั่งรอตรงข้างนอก
นี่นั่งรอตรงนี้ผมทน
อันนี้คือคนที่ขึ้นรถไฟขึ้นขบวนคันนี้
อืม
ไปเวียงจันทน์
อ๋อ การ เนี่ยผมทุกคน รถสถานีรถไฟใหม่ผมบอกเลยว่าใหญ่มากผมทน
ขณะนี้ขบวนรถเร็วระหว่าง
เพราะว่ามากก็
ก็มา
ประเทศเลขที่
เดินจนขาล้า
ไม่ใช่ แรกๆมางง
133 ปลายทาง
เดินจนล้า
อ่ะขึ้นตรงไหน
เวียงจันทน์คำสวาพร้อมให้
อืม
แต่ยังดีเขาแบ่งโซน
บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข
A B C อะไรเงี้ย
ไม่ใช่เพราะทำให้เราจำได้ง่าย
2ผู้โดยสารสามารถทางประตู
ใช่อีสานเหนือใต้
แต่ถ้าเราไม่รู้เดินเดินอย่างเดียวก็เ
อัตโนมัติเพื่อขึ้นขบวนรถ
ใช่
หนื่อยหน่อยอะ
ได้ที่ทางขึ้นรถไฟ
เหนื่อย
ถ้าใครที่คนที่มีอายุมากับ
B ชานชาลาหมายเลข 2 โปรดเตรียม
ตายายอะไรนี้
ใช่ใช่
ตัวโดยสาร
บอกเลย
ไม่ใช่ ใช่มีประสบการณ์ที่
สแกนที่เครื่องหมาย
ใช่
บางอ้อ
ประตูขอบคุณครับ
ต้องมีรถเข็นให้ตายายด้วยนะ
พ่อฉันเดินไม
Attention please.
เออ
้เท้า อ่ะไม้เท้าสับ
International Rapid Train number
ใช่ครับผมโทษ
เดินมาเรื่อย
133 to Vientiane Khamsawan
พ่อก็มีรปภเอารถ
is ready for boarding at platform number
ๆไม่มี
อ้าวที่เธอบอกแกเข็นรถ
2.
เข็นรถ หนังขึ้นรถไฟนั่นน่ะ
Passengers can board the train at departure gate
รถไฟมันเป็นขบวน
B, platform number 2.
ที่มีตู้นอนที่หนึ่งสองสาม
Please
สี่
tap the QR
อ่า
แล้วมันจะ เป็นช่องหนึ่งสองสาม
code ticket at the automatic gate to
สี่
อ๋อ
board.
เหมือนขบวนที่หนึ่งขบวนที่สองที่สาม
ก็เลยให้พ่อนั่งรถเข็น
มันเป็นตู้อ่ะตู้ที่หนึ่งตู้ที่สองที่สามอ่ะวันนั้นอ่ะฉันขึ้นตู้ที่เก้า
อ่าใช่ โอเค
ตู้ที่เก้าคืออยู่ท้ายขบวนเลย
อืม เนี่ยผมทุกคน
ท้ายขบวนแล้วคือมันไกลมากเดินไม่ไหว
อ่า ก็เลย
เขามีบริการรถเข็นให้ด้วย
โอ้ดีนะที่เขามีบริการ
ใช่เขาก็ถามว่า
เพราะว่าพ่ออายุเยอะ
ใช่
ด้วย
เขาถามว่าขึ้นรถเข็นไหมพนักงานไอ้เจ้าหน้าที่เขาก็เข็นไปส่ง
อืมดี
ยันเตียงนอนเลย
โอ้ดีมากผมทุกคน
แกพยุงพ่อเข้าไปยัน
โอ้ดี
เตียงนอน
นี่ นี่คือการบริการที่ดีเนาะ ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมทุกคน เพราะว่าพ่ออายุเยอะมากด้วยเดินกว่าจะถึงก็
ใช่รถไฟออกก่อนไม่ใช่
แกก็เหนื่อยก็ล้า รถไฟจริง
<laughs> กว่าจะเดินถึง
รถไฟหนีรถไฟหนีพ่อก่อนแล้วพ่อ
รถไฟไปแล้วไม่รอแล้วรถไฟ
ใช่ครับผมทุกคน
เองไกลอยู่นะ
นี่ครับผมทุกคน เราก็ต้องมาคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญเคยขึ้นรถ สำหรับผมไม่เคยครับผมไม่เคยเลย
ยังไม่เคยไปเวียงจันทน์เลย
<laughs> ถ้ามีโอกาสอยากจะพาไป
ไปได้นะ ยิงยาวไปนู่นเลย ไม่มีพาสปอร์ต
เนาะเราต้องไปเตือนเรื่องของไอ้โกงไปเลยี
เธอม
ใช่
<laughs>
ไอ้นั่นมันเป็นพาสปอร์ตญี่ปุ่น
เธอมี ก็ข้ามประเทศไง
แต่มันใช้ด้วยกันได้เหรอ
ใช้ด้วยกันได้
อ๋อโอเคไม่รู้ไง
สำหรับ ข้ามประเทศ
ใช่ นี่ทุกคน
ใช้ได้หมด
อ๋อ
หมดอายุหรือยัง
โอ้ไม่ได้ดูเลยเฮ้ยแต่ฉันต้องทำใหม่รอบนั้นนะ ทุกคนดู หายไปหมดแหละ นี่ทุกคนเขาไปขึ้นรถไฟข้างบนแล้วผมทุกคน
ใช่ เราไปนั่งตรงที่เขาแตะบัตรมันจะเห็นทางแบบนี้
ใช่
ไม่มีที่นั่งเลย
ที่เพราะว่าที่สแกนบัตรอยู่ตรงโน้น แต่ตามจริงอีน้องต้องนั่งฝั่งโน้นใช่ไหม ใช่อ๋อมันเป็นทางเดียวกันโซนบีโซนบี แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ผมทุกคน
BTS ก็เดินออกไปก็ถึง
อืมดี
มันเชื่อมกันอ่ะ MRT
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้การเดินทางสะดวกขึ้น ให้คนสามารถมาขึ้นรถอะไรได้สะดวกขึ้น แต่ผม ถ้าคน ผมไม่พูดความจริงนะถ้าคนแก่มีอายุ หรือว่ามาคนเดียวผมบอกเลยว่ายากอาจจะ
ลำบากเลยอ่ะใช่ชอบเดิน เดินไม่ได้
เดิน นานแบบจะเดินปวดแขนปวดขา
แต่ว่า ถ้ามีเจ้าหน้าที่ก็ถามเขาได้นะเขาบริการดีมากเลย
เนาะ ใช่
ถ้าอย่างเราไม่รู้นะจะมาจะไม่รู้ว่าต้องไปขึ้นตรงไหนเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดินไปตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเขาบอกหมดเลย
ใช่ แต่ถ้าฉันว่าถ้าคนแก่มาแกไม่รู้อะไรเขาถามเขาก็แนะนำอยู่แล้วเพราะเขาก็จะพาขึ้นรถไฟอยู่แล้ว
ใช่
ใช่เขาก็ดูแลอยู่แล้วผมเป็นบริการอยู่แล้ว โอเคครับผมทุกคนเนี่ยวันนี้พาทุกคนมาดูสถานีรถไฟบางซื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมทุกคน นี่
กินไหม
นักกินเลย
เติมพลังกันโมจิ
โมจิ คุริลากิ
จิมัทฉะ
โมจินะ
เปิดจะถึง
เดี๋ยวผม ก็จะกลับ ห้องไปนอนพักผ่อนแล้วผมทุกคนพรุ่งนี้ก็ทำงาน อีกแล้วก็จะถึงประมาณกี่โมง
8 โมง
8 โมง
นานเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
8 โมง
เด้อไม่เห็น เฮ้ยไม่เคยกินน่ะชาเขียวกินไหมมันมีฝุ่นด้วยนะ
ที่นักกิน
มันมีแบบไอ้นี่ด้วยนะเธอ มัทฉะด้วยนะ
กินเลย
อุ้ยนุ่มๆอุ้ยไส้ทะลัก
นี่คือประกาศครั้งสุดท้ายของ
นี่ไงเขาจะประกาศบอกด้วย
อืมดีแล้ว
คำสวัสด
ทางเวียงจันทน์คำสวัสดิ์
อืม
โปรดขึ้นขบวนรถที่
เนาะ
เห็นปะมันจะเรียกขึ้น
ใช่เนี่ย ลำโพงมีทุกที่เลย
รถของท่านจะออก ใช่
เนาะ
นี่ไง ด่วนมันจะประกาศครั้งสุดท้าย เพราะว่ามันถึงเวลาจะออกเพราะมันออก 3 ทุ่ม 25
อืมเนาะ
อันนี้ 3 ทุ่ม 22ก็คือคนขึ้นหมดแล้ว
ใช่ อ๋อดีเนาะ
ออกตรงเวลานะ
ตรง ตรงเวลาเลย
ใช่25ปุ๊บรถวิ่งเลย
โอ้ผมบอกเลยทุกคนถ้าทุกคนมาต้องแนะนำเผื่อเวลาสัก2 ชั่วโมง
<laughs> เหมือนเราเหรอ
<laughs> เหมือนพวกเราแต่ผมเป็นคนชอบเผื่อเวลามากผมเคยตกรถ นะผมไปเผื่อเวลาชั่วโมงนึงไม่พอ อร่อยไหม
ลืม ลืมว่ามึง
<laughs> ไม่เป็นไร ทุกคนผมจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนมานะถ้าใครยังไม่เคยมาใส่ชุดมาหนาๆเอาผ้าห่มมาด้วยก็ได้ก็ยังดี
หนาว หนาวมาก
มันหนาวมากทุกคน ระบบระบายความร้อนเย็นเย็นอะไรเขาเขาเย็นมากฉ่ำเลยผม
ก็แอร์เย็นมาก ดูดิ มีทุกรูเลย
ดูมีทุกรู นี่ไม่อยากให้ทุกคนได้ร้อนเขาจัดให้ทุกรูเลยผม
เธอนั่นแหละใส่เสื้อกล้ามมาคนเดียว
อืม
โอ้ยลืมมองเธอไม่บอกฉันเลยว่ามีไม้จิ้ม
อืม โอเคครับผมทน ก็ประมาณนี้เนาะ ที่รัก
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามผมด้วยผมเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วผมทนแล้วก็ มาส่งอีน้องขึ้นรถนะ ผมจะกลับไปห้องไปนอนพักผ่อน
เมื่องานออกอะ
เสียงรถไฟออกแล้วผมทุกคน
แล้วคันใหม่ก็จะมา
คันใหม่ก็จะมา รอรับคนเพิ่มผมทุกคน
ฉันขบวนที่141
อ๋อ ดีเนาะ ตามลำดับ ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกับพี่น้องด้วยผมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามมากๆขอบคุณจากใจผมนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไรรับชมคลิปวิดีโอ รับชมคลิปวิดีโอผมขอขอบคุณมากๆนี่ บ๊ายบาย
อ่า
แง่
อะไร
สุดยอดผม
รอรถต่อไป
รอรถก่อนครับ
บ๊ายบาย มีที่นั่ง
นี่ทุกคนจะเป็นที่เขาซื้อตั๋ว แต่ถ้าเราไม่ได้จองออนไลน์เราก็จะมาซื้อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ผม เราเข้าประตูมาปุ๊บ ก็จะเห็นที่ ซื้อตั๋วอยู่ด้านหน้าเลยผมทุกคน แล้วเราก็จะบอกเขาได้ว่าจะไปไหนที่ไหนที่ไรก็สามารถมาดูแล้วมาสอบถามได้ครับผมทุกคน มีหลายช่องทางมากเลยครับผม พอดีก่อนกลับผมพาน้องมาจองตั๋วไว้กลับด้วยผมทุกคน เวลาถึงวันกลับมาเราก็จะได้ไม่ต้องซื้อตั๋วอีกรอบนึงผมก็จะได้ตั๋วที่เราจองไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วผมเดินได้กลับ เดินทางมาได้เลยผม เป็นไงบ้างจองมา
ถึงประมาณ5-6 โมงเย็น
จองได้
ได้มันเต็มหมดเลยอ่ะจองก็เต็มหมดเลย
สรุปว่าตอนนี้จองเป็นวันไหน
11ไงจองกลับนะ
จองกลับ11ตอนเช้า
ใช่8 โมง
มาถึงนี่กี่โมง
5 โมง5 โมง 55ใช่
5 โมงเย็น แล้วก็ โอเค ก็มันได้ไปกี่วัน
พรุ่งนี้3 วัน
ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ขนาดไม่ใช่เทศกาลนะ
ใช่แล้วก็มีรอบแบบ3 ทุ่มวันที่12เราทำงานเช้าเลยเรา
มันไม่ทัน เพราะ เราต้องเผื่อเวลาเรากลับมาแล้วก็เราต้องมาพักผ่อนด้วย
ใช่
เพราะว่าเรานั่งรถมามันก็ล้าแล้วเพลีย
เต็มหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้กลับบ้านไปหาแม่แล้วเนาะ
ใช่
แม่ได้เห็นหน้าแม่ก็ดีใจแล้วไปทำอะไรให้แม่กิน
แล้วจองตัวกลับ
ไปทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปขึ้นรถ
อืม
กลับห้องไปนอนพักผ่อนแล้วผมก็อีน้องก็
ไปรอรถอีก
ไปรอรถยังไงก็เดินทางปลอดภัยส่วนนะครับ
ค่ะ
นั่งรถดูแลตัวเองดีๆด้วย บ๊ายบาย
อืม
ใช่ป่ะ แล้วไป บ๊ายบาย
ไปขับรถดีๆถึงห้องบอกด้วยนะอ้วน
ครับ ครับผม บ๊ายบายที่รัก สีดานะครับ
ครับผม
ไปเลยครับขอบคุณครับ
10 บาท ครับพี่
ขอบคุณครับผม
ครับผม ดูของด้วยนะครับพี่
ครับ เรียบร้อยครับ ครับขอได้ลูกค้าเยอะๆครับผม ครับ ทุกคนครับผมถึงตึกแล้วผมนั่งเก็บมาครับผมทน ให้เก็บมาส่งเรียกเก็บ อีน้องก็จะเดินมาส่งผมก็ไปส่งอีน้องโอ้ต่างคนต่างมาส่งกันครับผมทุกคน ถึงตึกเรียบร้อยแล้วอีน้องก็กำลังรอขึ้นรถอยู่ครับผมทน รอขึ้นรถไฟ โอเคผมทน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็ด้วยผมทนผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ